แม่โบคะลูกอายุ15วันถ้าเข้าเต้าและปั๊มด้วยเราจะต้องจัดเวลาอย่างไรคะโอเคนะคะเป็นคำถามที่น่าสนใจอีกคำถามหนึ่งนะคะเพราะว่าคิดว่าคุณแม่หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะว่า ทั้งเต้าทั้งปั๊มจัดเวลายังไงดีวะเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะอันแม่โบนะคะแชร์เทคนิคแบบนี้นะคะไม่แน่ใจว่าลูกคุณแม่ค่ะคือคุณแม่ท่านนี้ค่ะจะต้องไปทำงานด้วยหรือไม่นะคะอันนี้แม่โบขอแชร์ไอเดียแบบนี้นะคะนั่นก็คือว่า ลูก15วัน เนื่องจากว่า1ลูกยังเล็กนะคะให้เน้นเอาลูกเข้าเต้าเป็นหลักเลยนะคะแม่โบจะให้คำแนะนำคุณแม่ท่านนี้ก็คือว่าเอาลูกเข้าเต้าเป็นหลัก ให้ลูกดูดให้อิ่มให้จนเสร็จให้หนำใจของเขาเลยนะคะคุณแม่นะจากนั้นนะคะคุณแม่ก็คือกล่อมลูกนอนนะคะก็หลังจากที่กินเสร็จแล้วเราจับเลยนะคะแล้วก็สักพักนึงแล้วก็เอาลูกนอนนะคะจากนั้นนะคะคุณแม่ไปจิบน้ำไปกินน้ำส้มไปจิบน้ำอุ่นก็ได้ทำใจให้เบาๆจากนั้นเอาเครื่องปั๊มนมค่ะมาครอบที่เต้ากดเครื่องปั๊มใช้ระยะเวลาในการปั๊มนมประมาณ 5-10 นาทีปั๊มเก็บเป็นนมสต๊อกไม่ให้ลูกกินนะเก็บแล้วก็เขียนไว้เลยสต๊อกนมแม่แล้วก็เอาไปแช่รอบต่อไปทำอีกค่ะลูกดูดเสร็จเอาปั๊มไม่ต้องสนใจปริมาณน้ำนมนะคะแต่คือเราต้องการที่จะบอกว่าทำสต๊อกเล็กๆแล้วก็อยากที่จะเพิ่มน้ำนมแม่ไปในตัวคุณแม่ทำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ถ้าคุณแม่กังวลว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมุติว่าปั๊มเสร็จลูกร้องไห้ตื่นขึ้นมาขอกินนมล่ะจะยังมีนมในเต้าไหมแม่โบต้องพูดเลยว่านมในเต้าของคุณแม่ไม่มีคำว่าเกลี้ยงเต้า 100% ค่ะมันมีน้ำนมค่ะคุณแม่แต่มันจะไหลช้ามันจะไหลช้านิดนึงเพราะว่าสมองค่ะมันจะต้องมีการไปสั่งงานนะคะให้เต้าเอาน้ำนมไป refill เอาไปเติมเอาไปเติมเอาไปเติมเพราะฉะนั้นคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าตอนที่ลูกเข้าเต้าแรกๆค่ะหลังจากที่คุณแม่ปั๊มนมเสร็จไปลูกจะร้องไห้นิดนึงแต่ไม่ต้องกังวล ถ้าเขาดูดอะค่ะมันจะมีการไปกระตุ้นแล้วก็ทำให้นมอีกก๊อกอะค่ะมีการไหลออกมาแต่มันจะไหลช้าเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ไม่ต้องซีเรียสถ้าลูกร้องก็คือโอเคก็คือให้ลูกดูดต่อเดี๋ยวสักพักมันก็จะฟิลมาเองนะคะทีนี้พอลูกของคุณแม่อายุประมาณ1เดือนพอลูกคุณแม่อายุประมาณ1เดือนนะคะคุณแม่ก็ลองฝึกให้ลูกกินขวดให้ลูกรู้จักขวดนมบ้างเพราะว่าเผื่อแม่จะต้องกลับไปทำงานหรือว่าคุณแม่จะต้องปลีกตัวไปตลาดนัดอะไรเงี้ยจะสามารถไปได้เพราะฉะนั้น1เดือนนะคะฝึกให้ลูกลองกินขวดนมแล้วก็ลองฝึกให้ลูกรู้จักรสชาตินมสต๊อกนะคะเนาะเพื่อที่ให้ลูกคุณแม่ค่ะรู้สึกว่าอ่ะโอเคเนาะมันเดี๋ยวนะแบตหมด <laughs> เพื่อที่ฝึกให้ลูกของคุณแม่เนาะ เดี๋ยวนะ รู้จักรสชาติในส่วนของนมสต๊อกนี้นะคะเนาะโอเคไหมคะเดี๋ยวนะคะแม่โบขอแอบดูนิดนึง อ่ะประมาณนั้นนะคะจัดเวลาแบบนี้นะคะเอาที่คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่โอเคอันนี้แม่โบตอบให้แล้วนะคะเนาะบอกว่าแม่โบคะลูก7เดือนควรทานข้าวกี่มื้อนะคะลูก7เดือนนะคะคุณแม่ควรที่จะทานข้าวนะคะอยู่ที่ประมาณ 1-2 มื้อนะคะเนาะ ก็คือ 6 เดือน 6-8 เดือนค่ะก็คือทานข้าวถ้าทานได้ดี 1 มื้อนะคะสักประมาณ 7 เดือน step จะเข้าใกล้ๆ8 เดือนก็สามารถปรับให้ลูกกินเป็น8เป็น 2 มื้อได้เลยนะคะอันนี้ตอบให้แล้วนะถ้า 6 เดือนขึ้นไปให้ลูกเลิกมื้อดึกแล้วไม่ได้ให้นมลูกตอนกลางคืนน้ำนมจะหดไหมคะอ่ะจริงๆในกรณีคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าคุณแม่บางคนนะคะ ให้ลูกดูดเต้านะคะเนาะในกรณีแบบนี้ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ค่ะมีให้เลือก2 choice มีให้คุณแม่เลือก2 choice ก็คือว่าถ้าเราอะค่ะอยากจะให้ลูกอะช่วยกระตุ้นน้ำนมแม่อยู่นะคะแม่โบก็แนะนำว่ายังไม่ต้องเลิกไปเลยก็ได้อาจจะให้ลูกอะค่ะ ดูดให้เสร็จนะคะตอนก่อนนอนเสร็จให้อิ่มนะคะ พอเสร็จอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างคืนอาจจะให้ลูกค่ะมากระตุ้นเต้าสักประมาณ 1-2 รอบถ้าในกรณีที่เราค่ะอยากจะมีการชะลอนะคะให้มีการสร้างน้ำนมแม่อยู่แล้วเราก็ไม่อยากที่จะแบบลุกขึ้นมาปั๊มมันเมื่อยมันเหนื่อยอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าในกรณีแบบนี้คืออาจจะเจอว่าโกรทฮอร์โมนมันจะไม่ได้หลั่งเต็มที่แล้วก็อาจจะเจอว่าลูกอาจจะกินข้าวลดน้อยลงเพราะว่าในระหว่างคืนนะคะลูกมีการกินนมนะคะรอบ2รอบอะไรแบบนี้นะคะเนาะอันนี้คือ choice แรกนะคะ choice ที่2ก็คือว่าคุณแม่ค่ะฝึกลูกนอนยาวลูกก็จะได้ประโยชน์ก็คือฟันไม่ผุนะคะแล้วก็จะได้ประโยชน์ก็คือว่าตอนกลางคืนไม่ต้องกินนมตื่นเช้าขึ้นมากินข้าวได้เยอะแต่คุณแม่อยากจะคงรักษาน้ำนมไว้ในเต้านะคะคุณแม่ก็ลุกขึ้นมาปั๊มก็ได้นะคะประมาณ เนี่ยค่ะตี 2นะคะสักประมาณ 1-2 รอบเพื่อคงรอบรักษาระดับน้ำนมไว้นะคะหรือว่าถ้าคุณแม่บอกว่าเป็นคุณแม่ full time ไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะให้นมลูกเป็นหลักเลยอะไรแบบเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสก็คือขึ้นแล้วแต่ว่าความต้องการนะคะหรือว่าความประสงค์ของทั้งแม่และลูกนะคะอันนี้คือประมาณนี้แล้วแต่ว่าคุณแม่ลองเอาไปตัดสินใจดูว่าแบบไหนโอเคนะคะเนาะ